ต้าวดุกดิกแต่งหน้าเก่งขอบคุณค่ะรอ MV มือใดสีออกใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนประมาณ 4-5 วันนี่แหละ พี่ก็ใช้เพิ่งมา น้องย่าเก่งมากแต่งหน้า ขอบคุณค่ะ ยังไม่เสร็จนะทุกคน อย่าเพิ่งว่ามันสวย มันยังไม่เสร็จ รักและให้กำลังใจน้องย่ากับอาโลขอบคุณค่ะ เครื่องร้อนอันนี้ดีมากเลยทุกคน มันอยู่ไหม อันของกูมันบ่อยู่อีหลีเด้แป้ง อ๋อ เขาจะว่าเอามาขายกันนะแป้ง แต่ว่ามีกูเห็นคนขายไล่ขายหลายอยู่ดิ พี่ก็ซื้อมาใช้โดน หูพองเลย แถวไหนพรุ่งนี้พี่อยู่พัทยาหนูไม่รู้เลยเขาว่าที่พักหนูอยู่แถวไหน <laughs> ยังไม่ได้ขอ location เขาลืม ฮัลโหลมาด้วยไหมมาค่ะฮัลโหลนอนหลับค่ะ แฟนเขาว่ามึงบ่เว้า
หืม
มึงเว้าทำไม
หนูปวดท้องทุกคน
มันเป็นเมน มันแล้วมันก็เครียดว่ามันบ่ได้เล่นน้ำมื้ออื่น ว่ามื้ออื่นพวกหนูสิโดดน้ำกันตามตามอย่างนี้มันบ่ได้เล่นน้ำนำหมู่
เป็นเม้นเราเป็นมื้อนี้คือแบบ แต่กินยาไปแล้วมันยังบ่ทันแบบอันนี้ไง
มึงปวดแล้วติ
ปวด ซื้อบอลสแตนกินไปแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมง เวลามันปวดมันแบบ มันทรมานแหมทุกคน คืออัน เหมือนในนี่จะหลุดออกมา คือท้องสีออกมาสิแหม แบบมันปวดแฮง นั่งกินหมูจุ่มอยู่จั่งใดเป็นเม้นซ้ำ
บัดนี้กูขอกรีดตาก่อน
เวลาเป็นเมนทรมานมากใช่ค่ะ ทรมานจริงๆ ใครที่เป็นผู้หญิงเราเกิดมาแล้วไม่ปวดท้องเมนคือโคตรโชคดีเลยนะทุกคน โชคดีที่สุดในชีวิตแล้วเอาจริงใครไม่ปวดท้องเมนนะ ระวังเนื้องอกหนูไปตรวจแล้วย่าบอกให้ไปตรวจ หนูไปตรวจแบบว่าหมด3,000 กว่าบาทแล้วทุกคนเอากล้องส่องเข้าไปเลย ตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูกมันไม่มีอะไรหมอบอกว่าแบบอาจจะเป็นแบบ ปวดปกติแล้วหมอก็บอกว่าให้กินพอนสแตนเอาเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรอ่ะคือทุกคน ตรวจไปว่าเอากล้องสอดเข้าไปเลยแล้วก็ควานหา หนูใช่ปวดวันแรกกับวันที่สองอะเยอะ กิน ยาบำรุงเลือดใช่เมื่อวานมีพี่ไอพี่ในบ้านเนี่ยแหละเอามาให้ เขามาเอากางเกงไปตัดให้อาโลก็เลยเอายามาให้หนูด้วยแต่หนูยังไม่ได้ทันได้กินไงทุกคนมันเป็นแล้ว คือต้องกินทุกมื้ออ่ะคือกินต้องกินทุกมื้อเพราะว่า มันเป็นยาบำรุงเลือดมั้งพี่เขามาให้ เอาน้ำยาถูบ้านมาให้พ่อมน่ารักมากเลย พี่แฟนคลับในบ้าน ลองกิน นมผึ้งคืออะไรอ่ะ
เออ พี่เขาบอกมาแล้ววันนี้แจ้งเตือนหารู้ไหมหนูไลฟ์40 นาทีแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งแจ้งแสดงว่าไม่แจ้งแล้วพี่
แล้วเวลาหนูเป็นเมนหนูเป็นหลายวันมากเลยนะทุกคน ประมาณ4-5 มื้ออะเวลาเป็นนะแล้วเป็นหลายพร้อม ลางเทื่อนอนไห้แหมปวดหลายแหม บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดนะกินยาแล้วก็แล้ว
โอ้ยมาอันนี้เบิดอายไลเนอร์เบิด
มันบ่มีแฮงสิเว้าเลยเด้ทุกคน ก็เลย ใช้สมาธิในการปวดท้องซื่อๆก็เลยบ่ปาก ยามันบ่เคยปวดเลย
เออหนูก็ปวดท้อง
เรากับบางเทื่อเป็นสองมือเสียเซา
แป๊บเดียวหาย เป็นมนุษย์ที่แบบ ไม่เป็นอะไรกับเมนเลยอะ
เป็นโอ้เป็นอย่างคนเฮาอยู่น้ำกันคือต้องเป็นเม้นพร้อมกันบ่เข้าใจ อย่าเพิ่งเซาเมื่อวาน หนูมาเป็น โอ้ยดินสอเขียนคิ้วหมดอะ
สั่งน้ำไม่คุ้นเขียนดี